ครูก็มีใบงานมาฝากท้ายชั่วโมง ขอใช้วิชวลนะคะ ใบงานเรื่องการดูแลรักษาเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกาย นักเรียนรับใบงานได้เลยค่ะ ได้แล้วเขียนชื่อ ชั้น นะคะ ชั้นป.2 ทับอะไร เลขที่เท่าไหร่ใส่ไปด้วย มาดูคำชี้แจง มาดูคำชี้แจงลูก ให้นักเรียนเขียนบอกวิธีการดูแลเสื้อผ้า คำชี้แจง ให้นักเรียน เขียนบอกวิธีการดูแล เสื้อผ้า อ้าวรับคนละหนึ่งแผ่นลูก แล้วดู ใครยังไม่ได้คะ ใครยังไม่ได้ใบงานมารับได้เลยลูก
ที่ช่างกล้องเขาเจ็บ
มาดูต่อเลยค่ะลูกไม่คุยนะคะหมดชั่วโมงนี้ส่งเลยลูก มาดูหัวข้อ การดูแลรักษาเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกาย นะคะ มาดูภาพแรกก่อน ภาพแรก เดินทางไปโรงเรียนขณะฝนตกเหมือนในรูปภาพควรใส่อะไรหนูเติมไปด้วยว่าควรใส่อะไร เสื้อกันหนาวล่ะคะ เติมเองลูกเติมเองนะคะ ภาพที่หนึ่ง ภาพที่สอง เวลาทำอาหารทำอาหารนะคะ ภาพนี้นะคะทำอาหาร ควรใส่อะไรด้วย เขียนตามนะคะเขียนไปด้วยในนี้นะคะ ต่อไปข้อที่สาม เอ๊ะเด็กคนนี้เขาทำอะไรนะนี่
เรียน
เด็กคนนี้ เขาถือผ้า ขณะนั่งเก้าอี้ควรใช้ นักเรียนก็เติมตามที่เด็กคนนี้เขาทำอยู่ว่าเขากำลังจะทำอะไรก่อนที่จะนั่งเก้าอี้ต้องสำรวจดูก่อน นะคะ ต่อไปภาพสุดท้ายข้อสุดท้าย ข้อที่4ขณะรับประทานอาหารควรใช้ อันนี้ผ้าเป็น ชิ้นๆเนี่ยพับเป็นรูปพัดเขาเรียกผ้าอะไรนะ ผ้าอะไรนะ ไม่ใช่ผ้าเช็ดหน้า คิดเอง คิดเองตอบเองลูก นี่ผ้าอะไรคะเขาเอาไว้ที่โต๊ะอาหารนะลูก แล้วเขาก็แกะออกบางครั้งก็มาวางไว้ที่ตัก บางครั้งก็หยิบมา ไว้ที่ปาก ไม่ใช่ผ้ากันเปื้อนลูกคิดเอง คุณครูไม่บอกให้หนูคิดเอง ลงมือทำค่ะ ลงมือทำค่ะ ครับลูก
เช็ดเป็นตัวอะไร เช็ด
นักเรียนฝึกสะกดด้วยนะคะ ตกแต่งระบายสีด้วยลูก ทำให้เสร็จลูกไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ไม่ลอกกันนะคะคิดเองลูกคนเก่งต้องฝึกคิดเอง ถ้าเราไปขโมยความคิดคนอื่นหรือเราไปลอกเข้ามาแสดงว่าเราไม่เก่งนะคะ สมองเราไม่ได้พัฒนาถ้าเราไปอาศัยเพื่อนไปลอกของเพื่อนหนูต้องคิดเองทำเอง
เด็กผิดไปด้วยกันแต่ว่าครูเขียนว่าใช้เพื่อกันฝน
ระบายสิคะลูกระบายได้เลยอยากให้ใบงานสวยๆคะแนนมากๆก็ระบายสีให้สวยๆนะคะ เขียนตัวสะกดให้ถูกต้องอย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ด้วยนะคะ เวลาใกล้หมดแล้วลูก ตอบให้หมดสิคะเช็ดอะไรลูก ขนาดนั่งเก้าอี้ควรใช้อะไรคะ ควรใช้อะไรเช็ดเนี่ยใช้อะไร ใช้อะไรคะ ไม่ใช่ตอบคำว่าเช็ดอย่างเดียวลูกควรใช้อะไร ใช้อะไรเช็ด เก่งมาก เขาลอกหนูเซลเขาไม่เก่งหนูเก่งกว่าลูกหนูต้องภูมิใจ
หนูหลอกแกก่อน
แต่อย่าให้เขาลอกนะคะเดี๋ยวเขาคิดไม่เป็นลูก
เวลาสอบก็คิดไม่เป็น
ต่อไปมาดูว่าสัปดาห์หน้าต้องเรียนเรื่องอะไรแล้วก็เตรียมอะไรมาบ้างขอสไลด์ด้วยค่ะสัปดาห์หน้านะคะ เรียนเรื่อง จัดเก็บเสื้อผ้าแล้วก็เครื่องแต่งกาย นะคะสัปดาห์หน้าเรื่อง การจัดเก็บเสื้อผ้าแล้วก็เครื่องแต่งกาย หนูก็เตรียมมาเหมือนทุกครั้งคือ เตรียมอะไรคะ สมุดจดงานดินสอแล้วก็สีมาด้วยทุกครั้งนะคะ
เขียนไว้ดีกว่า
จดใส่ในสมุดไว้ลูกเตรียมอะไรมาบ้าง จดต่อจากเมื่อสักครู่นี้ลูกที่หนูจดงานไว้ อย่าเขียนเล่นในสมุดนะคะอย่าเขียนเล่น
ผมเขียนว่าที่มาจากบ้านเล่ม
เด้อดีมากเลยครับ
ภาษาอังกฤษผมเขียนผิด
นักเรียนคะเดี๋ยวคุณครูจะสรุปเรื่องของการดูแลรักษาเสื้อผ้าด้วยการ โดยวิธีการซักผ้าด้วยมือนะคะ เดี๋ยวมาดูอีกครั้งหนึ่งลูก ทุกคนวางมือก่อน เมื่อสักครู่นี้หนูตอบว่าเราซักผ้าขาวก่อน ที่ซักผ้าขาวหนูทราบไหมคะว่าทำไมต้องแยกผ้าขาวกับผ้าสี ทำไมต้องแยกเพราะว่าผ้าสีบางครั้ง สีอาจจะ ตกใส่ผ้าขาวใช่ไหมคะถ้าหนูซักสีอื่นๆก่อนสีมันตกได้จะทำให้ผ้าขาวนั้น สกปรกแล้วไม่สามารถนำกลับมาใส่ได้อีกเพราะฉะนั้นเวลาซักผ้าต้องแยกซักผ้าขาวก่อนเมื่อซักผ้าขาวเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็บิด หมาดๆแล้วก็นำไปตากถ้ามีเครื่องซักผ้านักเรียนก็ไปปั่นหมาด หรือบางคนเรียกว่าไปอบให้แห้งนะคะแล้วก็นำผ้านั้นไปตากนะคะ บางครั้งเวลาซักเราแยกซักแต่เวลาที่เราปั่นหมาดหรืออบเรานำไป ปั่นพร้อมกันปรากฏว่าผ้าขาวก็กลายเป็นผ้าสีอื่นที่ตกใส่นะคะครูก็หวังว่าต่อไปนี้เด็กๆที่ซักผ้าไม่ถูกวิธีนะคะคงจะซักผ้าได้เก่งขึ้นแล้วก็ดีขึ้นนะคะไหนใครคิดว่ากลับไปวันนี้จะซักผ้าเองทุกคน โอ้เก่งมากเลย นะคะซักผ้าเองได้ด้วย แล้วก็ถ้าซักผ้ายังไม่เป็น ก็พยายามอย่าทำให้เสื้อผ้า สกปรกมากให้นักเรียนเห็นใจ สงสารคุณพ่อคุณแม่ที่ต้องรับภาระซักเสื้อผ้าของลูกๆนะคะถ้ารักคุณพ่อคุณแม่ก็ช่วยท่าน ทำงานสบายขึ้นนะคะค่ะวันนี้เด็กๆได้ศึกษาความรู้เรื่องของการดูแลรักษาเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็พบกันใหม่สัปดาห์หน้าเรื่องของการจัดเก็บเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ